โอเค ไปอยู่วันพุธพี่ อันนี้ แต่อีกโอเคกูเต็ม เชื่อไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนทำตามในบ้านเรานี่แหละฉันจะออกคลิปให้ได้เลย ผมเห็น
ผมคิดว่ามันน่าจะไปอยู่วันพุธอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับแบบนี้
มึงจะรีบไปไหนใจเย็นๆ แล้วทำไมมือถือกูแตกยับเลยวะเนี่ยตกแตก เนี่ย เยี่ยม เคส นี่ เยี่ยม แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก